ได้แฟนใหม่ฮะชูหน่อย รบกวนชูบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะตรวจบัตรประชาชนและกรุณาเปิดไฟให้ผมหน่อยนะครับ ตรวจเร็วไปเร็วครับชูบัตรประชาชนฮะ
มีแต่ใบขับขี่
ขอเสียงคนไม่มีแฟนหน่อยเร็ว เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจเลยนะครับ ชูบัตรประชาชนไว้เลยนะฮะ ผู้หญิงเสื้อดำยกยกบัตรประชาชนหน่อยฮะผู้หญิงเสื้อดำ วันนี้สาวๆเสื้อดำคนหรือว่านางฟ้าทำไมถึงน่ารักนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับตรวจเลยนะฮะตรวจเลย รบกวนใครมีมือถือช่วยบันทึกภาพหน่อยนะครับ ผู้หญิงเสื้อขาวมีไหมฮะชูบัตรประชาชนหน่อยครับ วันนี้ผู้หญิงคนไหนใส่เสื้อขาวขอให้ได้ผัวลาวทุกคนนะฮะ ขอบคุณมากนะครับขอให้เที่ยวได้สนุกครับ Happy New Year ครับสวัสดีครับ
ก็ผมเข้าเวรร้อยเวรป้องกันปราบปรามนะครับของสถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง คือก็เป็นเฉพาะหน้านะครับเนื่องจากว่าเวลาเข้าไปตรวจเนี่ยก็ปรากฏว่ามีผู้ไปใช้บริการเยอะนะครับครับทีนี้ว่า ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาเนี่ยเราก็เน้น เน้นย้ำว่าเรื่องยาเสพติดเรื่องอายุเรื่องเปิดเกินเวลานะครับเราก็เข้าไปตรวจทีนี้ว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยประชาชนมาใช้บริการเยอะเราก็ดูแล้วก็ถ้าเวลาตำรวจไปเนี่ยโดยปกติแล้วก็ คนที่มาใช้บริการก็มักจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขากำลังสนุกอยู่ผมก็เลยเข้าไปก็คิดว่าจะทำยังไงดีเพื่อให้ประชาชนก็ยังสนุกอยู่นะครับผู้มาใช้บริการสนุกอยู่แล้วเราก็ทำงานง่ายโดยการตรวจบัตรประชาชนในเบื้องต้น ก็ก็เลยขึ้นไปบนเวทีนะครับเพื่อ เพื่อบอกว่าให้เขาเนี่ยโชว์บัตรประชาชนก็เลย ตอนสมัยที่ยัง เป็นวัยรุ่นอยู่ก็เคยเที่ยว สถานบริการอย่างนี้ก็จำจำศัพท์มาก็เลยลองแซวดูลองลองลองใช้คำพูดตามในคลิปดูนะครับผลปรากฏว่าก็ออกมาได้ดีประชาชนที่มาใช้บริการเขาก็สนุกแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับแล้ววันนั้นเจอมีนักท่องเที่ยวผิดกฎผิดระเบียบอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีเลยครับทุกคนพกบัตรประชาชนมา
อืม
แล้วก็ไปตรวจ ยาเสพติดในห้องน้ำตูตามพื้นก็ไม่มีนะครับวันนั้นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ได้ได้สมบูรณ์นะครับตรวจทั้งบัตรประชาชนยาเสพติดแล้วก็เรื่องเวลาด้วย
เตือน พี่น้องนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ด้วยครับเทศกาลปีใหม่
ครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็เมาไม่ขับนะครับแล้วก็น้องๆที่อายุน้อยๆก็อย่าไปใช้บริการนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยก็จะต้องตรวจตาอยู่แล้วนะครับเป็นห่วงก็คือว่าเรื่องเมานะครับเมาก็ไม่ขับนะครับ